ครับผมคลิปนี้บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับที่พาพี่พาน้องมาปลูกหญ้าหญ้าแบบแพงโกลาแบบง่ายๆสไตล์นายฮ้อยซีแปดนะครับ หลังจากแล้วคลิปนี้นี่ พี่น้องหาหม่องนอนใหม่ผมเนี่ยเด้อ แม่เฮ็ดหยังแม่ เสียหญ้านะครับผู้แม่เฒ่าขุด ขุดหญ้านะครับเพิ่นสิขุดเอาหากน้ำ ผมกับบ่เขาเด้แม่เฒ่าผมมันมัน
หญ้าเพิ่นปลูกนี่ล่ะ
นะครับ เอาหากมันไปน้ำนะครับเอาหากมันไปน้ำมันบางแน่ ผมหลังจากแม่เฒ่าดำไอ้ถอนมาแล้วนะครับถอนมาแล้วก็สิมาแช่น้ำจุ่มไว้นะครับ ก็ให้ หากมันแห้งหลายปานใดนะครับ ครับผม ป้าก็สิเป็นผู้ดำนะครับแม่บ้านกำลังหดน้ำอยู่ทางพุ่นล่ะ หลังจากแล้วคลิปนี้แล้วโตไผโตมันนะครับขันบ่เห็นนายฮ้อยซีแปดท้ายคลิปก็แสดงว่า บ่แคล้วคลาดปลอดภัยแท้ ครับผมมื้อนี้พามืออาชีพนั่นเลยนะครับ มาปลูกหญ้าแพงโกล่าปกติมืออาชีพดำนานะครับนี่ มื้อนี้มาดำแพงโกล่า ขนาดหลานนะครับคลิปก่อนเขาปลูกหญ้าเลนหลานปลูกจังสี่ละพาหลานปลูกจังสี่ก็ยังได้กินอยู่นะครับ มื้อนี้ทีมงานมืออาชีพมาแล้วทั้งแม่เฒ่าแม่ป้าแล้วก็ แม่บ้านนะครับสามแม่เลยปลูกมื้อนี้ มันเกิดหญ้าหยังมาเขาก็กินได้เบิดนะครับฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามนายฮ้อยซีแปดนะครับเดี๋ยวผมสิไปเอางัวออกคอกตัวบัดนี้ปลูกหญ้าง่ายๆนะครับสไตล์นายฮ้อยซีแปดมื้อนี้ ฝากพี่น้องนะครับ เอาไว้พอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณหลายๆครับ